สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติ กับผมนายเลิศรัตน์ รัตนานุกูล รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ รายการนี้เป็นความร่วมมือของสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร และสถานีโทรทัศน์ TNN2 นะครับ รายการนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการเสริมสร้างองค์ความรู้ เปิดวิสัยทัศน์และมุมมองให้กับประชาชนนะครับ เพื่อให้มีการประยุกต์และความตระหนักความรู้เรื่องต่างๆ ที่เข้ามาใช้ปรับตัวนะครับ และในประเด็นที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ คือการนำวิทยาศาสตร์สู่การดูแลประชาชน ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับ จากท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ท่านนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ ท่านเป็นอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการในนี้นะครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอเรืองนะครับ
ครับ
ก็เรียกผมว่าใหม่ก็ได้
ครับ
นะครับ ก่อนอื่นคงต้องถามก่อนว่ากระทรวงใหม่ที่เราพูดกันอยู่เนี่ยคือกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมอันนี้เนี่ยเป็นกระทรวงใหม่ที่เกิดขึ้นใช่ไหมใหม่ล่าสุดเลยถ้าผมจำไม่ผิด แล้วมีวัตถุประสงค์มีหน้าที่อะไรยังไงเป็นองค์ประกอบยังไงครับ ท่านช่วยอธิบายให้เราเข้าใจนิดหนึ่งครับ
ครับต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือเราเรียกชื่อย่อว่ากระทรวงอวนะครับ
อวออ่างวอแหวน
ออ่างวแหวนครับเกิดขึ้นปี 2562
อ๋อเพิ่งเกิดมาไม่นานนี้เลย
เพิ่งเกิดไม่นานนะครับแล้วก็มีการรวมเรียกว่ารวม3หน่วยงานหลักๆเข้ามา
ครับ
หน่วยงานที่1เนี่ยก็เป็น ที่เราเรียกทบวงมหาวิทยาลัยเดิมนะครับหรือสำนักงานคณะกรรมการ
ทบวงมหาวิทยาลัย ที่ดูแลพวกมหาวิทยาลัยทั้งหลายทางด้านอุดมศึกษา
อุดมศึกษา อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเรียกว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอันนี้เป็นหน่วยที่2นะครับ
อ๋อ ครับ
และหน่วยที่3เนี่ยคือ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติซึ่งอยู่สำนักนาย
ที่จะสร้างนวัตกรรมอะไรต่างๆอ๋อครับ
กรัฐมนตรี 3หน่วยงานทั้งหมดเนี่ยเข้ามารวมเป็น1กระทรวง
อืม
นะครับโดยวัตถุประสงค์เนี่ย เจตนารมณ์ก็คือดูว่าประเทศไทยเนี่ยทั้งการอุดมศึกษาก็คือการศึกษาขั้นสูง
ครับ
นะครับเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเรื่องของวิจัยเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยควรนำมารวมกัน
อืม
เพื่อให้เกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ที่เรียกว่าบูรณาการ
เรียกว่าบูรณาการนะครับเรามีมหาวิทยาลัยเนี่ย
อ๋อ
ประมาณ150กว่าแห่ง
โอ้ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
นะครับในประเทศไทยนะครับยังไม่รวมอีก
อันนี้คือภาครัฐกับเอกชนรวมกันหรือว่าอ๋อครับ
รวมกันและยังมีส่วนอื่นๆอีกนะครับ
อืมครับ
150กว่าแห่งถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นฐานที่สำคัญที่เราผลิต ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีการศึกษาขั้นสูง
อืม
นะครับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเรียกว่ากลุ่มกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ครับ
ซึ่งก็จะมีหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรมวิทยาศาสตร์บริการ
ครับ
สำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะครับ
อืม
สำนักงานพัฒนา เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี สวทช
อืม
นะครับสถาบันวิจัย วว ต่างๆ มีหน่วยงานอีกหลากหลายมากนะครับ
ครับ
ที่เป็นหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์ทั้งภาคราชการและองค์การมหาชนรวมถึงรัฐวิสาหกิจ
อืม
นะครับขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
หน่วยงานน้องใหม่ที่เกิดขึ้นอย่างเช่นที่เราเรียกว่า NIA นะครับ NIA สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับ
NIA อ๋อ National Innovation Agency
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งที่มีเกิดขึ้นรวมถึงที่ได้ยินกันมานานก็คือวช สำนักงานการวิจัยแห่งชาติซึ่งดูการวิจัยภาพรวมทั้งประเทศ
อืม อ๋อเหรอครับ
นะครับเป็นหน่วยงานต่างๆที่มาผนึกพลังร่วมกัน
อืม
ในการทำงาน
ผมว่าอันนี้เป็นนวัตกรรมอันหนึ่งของประเทศไทยนะครับเรื่องของการบริหาร
ใช่ครับ ซึ่งพอได้มารวมกันเนี่ยหนึ่งทรัพยากรที่ใช้เนี่ยลดลง
อืม
อย่างเช่นตัว
ไอ้ที่ซ้ำซ้อนกัน
ใช่ครับตัวกำลังคนตัวบุคลากรตัวอะไรต่างๆเนี่ยเราใช้ทรัพยากรได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
ส่วนที่2เนี่ยเรียกว่างาน
อืม
ตัวงานเนี่ยมันสามารถใช้
ผลิตผล
ครับสามารถใช้พลังความร่วมมือ นะครับอย่างเช่นหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยพอลงสู่จังหวัด นะครับปรากฏว่าเราไม่มีหน่วยงานในส่วนภูมิภาคเลย
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ย
คือมีแต่ส่วนกลางอย่างเดียว
มีแต่ส่วนกลางแต่ว่ามหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยอยู่ในภูมิภาค ตรงนี้ก็เป็นหน่วยที่นำเรื่องของทั้ง3 พลัง
อ๋อ ไปสู่ท้องที่
ไปสู่พื้นที่ไปดูแลประชาชนได้นะครับและขณะเดียวกันบุคลากรของภาคมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็ทำงานด้านนวัตกรรมด้านวิจัยอยู่แล้ว
อ๋อ อาใช่
และก็ด้านวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะครับในขณะที่ คนทำงานด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้อาศัยได้ใช้นะฮะเรียกว่าบุคลากรของภาคมหาวิทยาลัย นะครับเพื่อมาเกิดความต่อเนื่องเกิดการทำงานที่รวมกัน บูรณาการกันให้เกิดพลังมากขึ้น
อืม โอ้เยี่ยมเลยครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นมิติของหน่วยงานใหม่ที่เกิดขึ้น
ที่เรียกว่าอว
ที่เรียกว่าอว.
โอเคในฐานะที่ท่านเป็นอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการอันเนี้ยครับอยากทราบจังเลยว่ากรมวิทยาศาสตร์บริการทำอะไรทำบริการทางด้านวิทยาศาสตร์หรืออะไรยังไงครับ
ต้องเรียนว่าหน่วยงานของกรมวิทยาศาสตร์บริการเดิมชื่อกรมวิทยาศาสตร์นะครับและย้อนกลับไปอีกเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6ครับถือว่า
โอ้โฮ 100กว่าปี
133 ปี
โอ้โฮ
ถือว่าเป็นหน่วยงานวิทยาศาสตร์หน่วยงานแรกของประเทศไทยนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะมีวิวัฒนาการมาแตกเป็นหน่วยงานต่างๆตามความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสวทช วว นะครับหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์ต่างๆที่มีชื่อเสียง
ววนี่
สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับหรือแม้กระทั่งสถาบันมาตรวิทยา
อ๋อครับครับ อา
คือเรื่องการดูการวัดของประเทศที่ได้มาตรฐาน
อ๋อ ครับ
การวัดต่างๆให้ได้มาตรฐานเป็นไงการตรวจวิเคราะห์ที่มาตรฐานคืออะไร
อืม
นะครับหรือว่าปรมาณูเพื่อสันติ
อ๋อก็อยู่ในกรมนี้ด้วยเหรออ๋อครับ
แม้กระทั่ง ใช่ครับแม้กระทั่งองค์การเภสัช นะครับหรือหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์อื่นๆเนี่ยก็แตกออกมาจากกรมวิทยาศาสตร์เดิม
อืม ครับ
ทั้งหมดนะครับแต่พอกรมวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยไม่ว่าจะอยู่กระทรวงอุตสาหกรรม
อืม
นะครับจริงๆเราเป็นหน่วยแรกแล้วเกิดการอุตสาหกรรมขึ้น
อ๋อเกิดที่กระทรวงอุตสาหกรรม
กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงเศรษฐการในอดีตนะฮะกระทรวงพาณิชย์มาอยู่กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาอยู่กระทรวงวิทยาศาสตร์การพลังงาน
เศรษฐการ ครับ
ก็ไล่มาตลอดจนกระทั่งมาอยู่กระทรวงอว
เพราะโลกมันเปลี่ยนอะนะครับก็คงต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
โลกมันเปลี่ยน นะครับโดยภารกิจหลักเนี่ย เราจะเห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยมันคือการดูแลด้านวิทยาศาสตร์ ในเชิงการดูแลประชาชนนะครับ
อืม ครับ
ดูแลด้านต่างๆที่นำวิทยาศาสตร์มาช่วยเหลือดูแลนะครับแต่ว่าที่หน่วยเนี่ยแรกๆที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นภารกิจเรื่องห้องปฏิบัติการ เช่นเราไปกำกับมาตรฐานห้องปฏิบัติการเราเป็นห้องปฏิบัติการที่ให้บริการประชาชน
ครับ
ในยุคแต่ก่อนเนี่ยเราห้องปฏิบัติการเราถือว่ามีน้อยนะครับ
ครับ
เอกชนภาคประชาชนก็ต้องมาส่งจากหน่วยงานของรัฐหมด
สามารถใช้ประโยชน์ได้ อ๋อ
ปัจจุบันประเทศเจริญก้าวหน้าไปมาก
ครับ
นะครับเพราะงั้นจะมีห้องปฏิบัติการต่างๆในภาคเอกชนรวมถึงภาครัฐอื่นๆเกิดขึ้น
อืม
นะครับตรงนี้ตัวกรมเองกรมวิทยาศาสตร์บริการผมเรียกว่ากรมวิทย์บริการนะฮะ
ครับ
กรมวิทย์บริการก็ต้องปรับตัวเช่นเราเนี่ยต้องมาดูในฐานะกำกับมาตรฐาน การดูแลการส่งเสริมมากขึ้นแล้วก็ตัวเองเนี่ยจะต้องทำงานด้านห้องปฏิบัติการให้ลดลง
อืม อืม มีทั้งกำกับดูแลและส่งเสริม
ส่งเสริมครับเช่นมาตรฐาน
อืม
ISO 17025
ไอที่เรียก ISO
หรือ ISO หรือแม้กระทั่งตัวกรมเองเนี่ยก็ต้องออกการรับรองคล้ายๆกับมิชลินนะฮะคุณใหม่ที่เราไปรับรองร้านอาหาร
อาๆๆครับ ครับ
นะครับเราก็ออกเป็นอย่างเช่น DSS และ Recognize เป็นแบรนด์กรมแล้วก็ไปรับรองเพื่อบอกว่าอะไรครับเพื่อบอกว่าห้องบริการเนี่ยได้มาตรฐานนะ
อืม อืม
ได้ความมาตรฐานความปลอดภัยคุณภาพ
ครับ
เวลาเราส่งสินค้าออกต่างประเทศนะครับ ถ้าสินค้าไหนเนี่ยที่ผ่านการรับรองของห้องปฏิบัติการมันจะไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อที่พูดง่ายๆทั่วโลกเขายอมรับ
ยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์
อืม
จะเป็นพืชผลทางการเกษตรเลยก็ตามซึ่งมันกระจายอยู่ห้องแลบอื่นๆด้วยนะครับ
อืม
ถ้าเราผ่านการรับรองทางห้องปฏิบัติการเนี่ยก็คือได้มาตรฐาน
ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาที่จะถูกส่งกลับแต่พอเวลาเราไปตรวจเจอต่างประเทศเนี่ยยกตัวอย่างส่งออกไปเนี่ยกุ้งมีปัญหาไก่มีปัญหาเครื่องไม้เครื่องมือมีปัญหาหรืออย่าง
อื ม
เรียกว่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆอะไรมีปัญหาเกิดขึ้นพอเขา recheck กลับมาปรากฏว่าไม่ได้ผ่านมาตรฐานห้องปฏิบัติการบางทีเขา reject เราเลยเรียกว่าส่งคืนยกล็อต
อ๋อเหรอครับ อ๋อส่งคืน
แล้วก็ไม่ซื้อจากเราอีกเลย
อืม
แต่ถ้าเกิดเราสามารถเรื่องการตรวจวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยให้ประเทศไทยเข้มแข็งนะครับมันจะเป็นส่วนสำคัญที่เราจะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ครับ
ทางสังคมและที่สำคัญคือมาดูแลประชาชนด้วยคุณภาพชีวิตประชาชน
อืม
นะครับแต่อีกงานหนึ่งที่สำคัญเลยที่ผมต้องเรียนนะครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราต้องบอกว่า ประเทศเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองได้ ต้องอาศัยวิทยาศาสตร์
อ้าวแน่นอน
ต้องยืนยันคำนี้นะครับไม่ว่างานทุกงานเนี่ยเพราะวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นหลักของเหตุและผล
ครับ อืม
หลักของวิชาการที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับหลังจากนั้นจึงไปสู่นโยบายไปสู่การบริหารจัดการแต่ถ้าเราไม่อาศัย
ครับ
วิทยาศาสตร์หลักคิดทางวิทยาศาสตร์หรือวิธีทางวิทยาศาสตร์เป็นพื้นฐานเนี่ยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะมันเรียกว่าเกิดจากความรู้สึกนึกคิด
ครับ
ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยมันโอกาสผิดก็ได้โอกาสถูกก็มี
มันถูก ถูกครับ
นะครับแต่มันอยู่บนพื้นฐานความเสี่ยง
อืม
แต่ถ้าหลักการที่เราไปทำเรื่องอะไรให้กับประเทศชาติให้กับพี่น้องประชาชนเรามีหลักวิชาวิทยาศาสตร์
อืมมีหลักคิด
ก็คือ หลักคิดหลักของเหตุและผลมีวิชาว่าง่ายๆฮะอันนี้โอกาสผิดน้อยละ
ครับ
โอกาสถูกเนี่ยเรียกว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ
ครับ
ที่เหลือเป็นเรื่องของ การบริหารจัดการเพื่อให้เกิดความสำเร็จ
ครับ แล้วทางกรมที่มองว่าการเอาวิทยาศาสตร์มาเพื่อดูแลประชาชนเนี่ย มีโครงการอะไรที่คิดว่าประชาชนจะเห็นที่เป็นรูปธรรมอะไรที่ชัดเจน
ครับ ต้องเรียนว่าเมื่อผมมาจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับเดิมเป็นหัวหน้าที่ปรึกษากระทรวงระดับ
หรือมีอะไรใหม่ๆไหมครับ อ๋อครับ
11 มารับตำแหน่งอธิบดีคือโอนย้ายข้ามมา
อ๋อ ย้ายจากกระทรวงสาธารณสุขมาอวครับ
สาธารณสุขมาอยู่ที่นี่ผมก็มองว่า คือเราอยู่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราค่อนข้างทำงานใกล้ชิดกับประชาชน
เรื่องสุขภาพ
เรื่องสุขภาพแล้วก็มีการเข้าถึงการความใกล้ชิดต่างๆแก้ปัญหาที่ปัญหาเลย
ครับ
นะครับแต่พอมาหน่วยงานภาควิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยเราพบว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็คิดวิจัยพัฒนา
อืม อืม
งานทางวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะครับก็เป็นการพิสูจน์การอะไรต่างๆหรือว่าการสร้างสิ่งใหม่ แต่พอมาถึงแล้วเนี่ยเรามาวิเคราะห์เนื้องานแล้วปรากฏว่า ลงถึงประชาชนเนี่ยเรียกว่าน้อย
อืมเพราะอาจจะ
นะครับ
ห่างไกลจากประชาชนเยอะเพราะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์
ถูกครับและบางอย่างเนี่ยพอเราคิดออกมาแล้วเนี่ยมันเอาไปใช้ไม่ได้เอาไปใช้จริงไม่ได้เพราะว่ามันเป็นใช้กับกลุ่มประชากรหนึ่งไม่ใช่ใช้กับกลุ่มประชากรนี้
อืม กับทั่วไป
ทั่วไปหรือกลุ่มประชากรจำเพาะ
อา ครับ
นะครับผมจึงคุยกับน้องๆซึ่งที่กรมวิทย์บริการเนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์ที่ได้ทุนการศึกษาหรือนักวิทยาศาสตร์เก่งๆอยู่เยอะมาก
ครับก็เรียกว่าเป็นมันสมองของประเทศ
นะครับ มันสมองของประเทศที่ได้รับทุนแล้วก็จบมารับราชการนะครับบอกว่าถ้าเกิดเราทำงานเนี่ยเราลองเปลี่ยนวิธีคิดดูนะ
อืม
เช่นเราไปมองปัญหาของพี่น้องประชาชนก่อน
อืม
แล้วกลับมาเนี่ยมาใช้ความรู้ความสามารถที่เราเรียนมารวมถึงหลักวิชาต่างๆและดูซิว่าเราจะใช้วิทยาศาสตร์เนี่ยเข้าไป
ครับ ช่วยเขายังไงอ๋อ
ช่วยเหลือเขายังไงเข้าไปดูแลเขาไงคือเปลี่ยนมุมนะฮะ
ครับ reverse engineering
จากเดิมเนี่ยคนส่งมา
ผลิตมาเฉยๆ
ส่งมาให้เราตรวจเราก็ตรวจ
คิดเฉยๆ ครับ
หรือว่าคิดเสร็จเขามันก็เหมือนกับคิดจากปัญหาซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติ
ครับ ครับ
แล้วพอไปทำจริงแต่วันนี้เราลองดูเราเข้าพื้นที่
อืม
ดูประชาชนแต่ละที่เนี่ยเขามีปัญหาอะไร แล้วเรากลับมาเนี่ยแม้เราจะไม่ทำเองทั้งหมดก็ได้นะครับมาประสานหน่วยงานต่างๆร่วมกันคิดซึ่งเรามีพลังหน่วยงานในกระทรวงอวด้านวิทยาศาสตร์ด้านวิจัยนวัตกรรมอยู่เยอะมาก
อืม ครับ
แต่เราบอกว่าในฐานะกรมวิทย์บริการเนี่ย นะครับชื่อก็บ่งบอกแล้วว่าเราจะต้องลงไป
เป็นวิทยาศาสตร์เพื่อการบริการ
เพื่อการบริการเพื่อการดูแล
บริการประชาชน
ใช่ครับเพราะว่าในหน่วยงานในกระทรวงเนี่ยหน่วยที่ทำนโยบายก็เป็นกลุ่มหน่วยงานหนึ่ง
ครับก็ออกนโยบายไป
ออกแผนออกนโยบายออกระดับชาติไปหน่วยงานที่คิดในเชิงเศรษฐกิจ
ครับ อืม
เช่นเราวิจัยเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ทางเศรษฐกิจต่างๆอันนี้ก็เป็นหน่วยงานส่วนหนึ่งซึ่งกรมวิทย์ก็อยู่ตรงนี้ด้วยแต่ถ้าเกิดเรามองว่าหน่วยงานที่ลงมาถึงประชาชนเนี่ย
ทดสอบ ครับออกใบเซอร์ อืม
ปัจจุบันเนี่ยยังค่อนข้างน้อยและไม่ชัดเจนในภารกิจงาน
ครับ
นะภารกิจของกรมวิทย์บริการเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้พอหลังจากเราให้เจ้าหน้าที่ข้าราชการเราบุคลากรเราทำงานในมิติใหม่ ปรากฏว่า เขาสนุกฮะ
อืม
แล้วเขาภูมิใจเพราะว่าเวลาเขาลงไปช่วยเหลือปัญหาพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
มันมีความปิติใจ
แน่นอน
มันเห็นเลยโอ้โหดีขึ้นนะ
เขาเห็นที่เป็นรูปธรรมว่างั้นเถอะ
ใช่เขาจับต้องได้จากเดิมที่เขาคิดออกมาเนี่ยมันก็เอาอาจจะเป็นเล่มๆนะฮะวิจัยเสร็จเป็นเล่มวางไว้บนหิ้ง
อาเป็นงานวิจัย ครับ
เอาไปใช้ไม่เอาไปใช้ไม่รู้แต่คือจบละลงเผยแพร่
คือสมัยก่อนอาจจะทำวิจัยขึ้นมาแล้วก็หา มีคนอื่นมาเอาความคิดเนี้ยไปประยุกต์ใช้
ครับ หรืออาจจะไม่มีก็ได้
หรืออาจจะไม่มีก็ได้
ครับซึ่งบางเรื่องดีๆนะฮะแต่ไม่มีคนเอาไปใช้แต่ว่าแน่นอนนะฮะเดิมก็คือได้ตีพิมพ์ได้เผยแพร่บางทีไปประกวดได้รางวัล
ครับ อืม อ๋อครับ
แต่ปรากฏว่าพอเราแสดงให้น้องๆเขาดูแล้วปรากฏว่ามันไม่เห็นตรงนั้นเราบอกให้เราลองทำมิติใหม่
อืม ก็เลยกระตุ้นว่าให้มีบริการกับประชาชน
ครับเช่นเราลงไปดูแลประชาชน
อืม
และ จากหน้างานเนี่ยเรากลับ มาคิดมาวิเคราะห์มาวิจัยมาพัฒนา
สร้างนวัตกรรม
แล้วเรากลับไป สร้างนวัตกรรมต่างๆด้วยวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
ด้วยวิทยาศาสตร์พื้นฐานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆแล้วกลับไปช่วยประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ผมยกตัวอย่างโครงการล่าสุดที่เราค่อนข้างภูมิใจนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือเรื่องปากกาที่เราเรียกว่าปากกา
ปากกา
Crafter Pen คุณใหม่ครับพี่น้องประชาชนครับพี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งเราที่เป็นชาวบ้านน่ะเรามีฝีมือในการทำไม่ว่าทำผ้านะครับทำ
อ๋อเอาผ้าบาติกที่เขา
ใช่ครับหรือแม้กระทั่งอื่นๆ
ใช้เทียนเขียนเนี่ยนะครับ
ใช่ครับทำผ้าเนี่ยปรากฏว่าเขาทำผ้าบาติกอันนี้ขายได้ดีมากนะครับเป็นที่ต้องการของต่างประเทศ
อา ครับ
นะครับหลายคนบอกว่าเราไม่ทำเป็นอุตสาหกรรม
เพราะเป็น handmade ไง
ที่ เพราะมันเป็น handmade
ได้ราคาสูงด้วย
เพราะเขาตลาดต้องการสิ่งนี้
ครับ ใช่ๆ
ชาวบ้านกลุ่มนี้เนี่ยก็อาศัยจุดเนี่ยเป็นรายได้ที่เข้มแข็งเลยนะฮะ
ครับ
การทำผ้าบาติกมีอยู่ประมาณในพื้นที่ภาคใต้จะเยอะ
ใช่ๆจะเห็นส่วนใหญ่เป็นภาคใต้
ภาคอื่นอาจจะน้อยหน่อย ภาคใต้พี่น้องมุสลิมหรือแม้กระทั่งจังหวัดภาคใต้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็มีการทำผ้าบาติกซึ่งส่งออกได้สูงมากนะครับ
อืม
ปีหนึ่งเนี่ยส่งออกได้หลายร้อยล้านบาท
อืมเพิ่มมูลค่าได้เยอะเลย
นะครับแล้วก็ขายในประเทศด้วยนะครับเราเห็นที่เขาทำผ้าบาติกแต่จากเดิมนะครับจากเดิมเนี่ยกระบวนการก็มีตั้งแต่ขึ้นผ้า
ครับ
เอาผ้ามานะครับผ้ามาแล้วก็มาเขียนลายที่ต้องเขียนลายเพราะว่าที่ต้องเขียนลายเนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อว่าตอนเวลาเขาไปย้อมสีไปอะไรเนี่ยมันเกิดเป็นลายแยกสีกันชัดเจน
อ๋อที่มีหลายสีอยู่
นะ หลังจากนั้นก็เป็นกระบวนการออกมาเป็นผ้าบาติกที่สวยงามแต่ขั้นตอนสำคัญเนี่ยคือการเขียนขึ้นลาย
อืม อืม
นะครับซึ่งเดิมเนี่ยเขาจะต้องใช้ปากกาภาพที่เราเห็นเนี่ยถือว่าเป็นปากการุ่นใหม่นะครับที่เห็นในโทรทัศน์เนี่ยแต่ว่าจากภาพเดิมๆเนี่ยคือเขาจะต้อง
นั่นสิผมเห็นเขาใช้เทียน
ถูกต้องครับเดิม
เขียน
อ่ะพี่น้องประชาชนฮะ
เทียนมาเผาแล้วก็ลากเส้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาจะต้องต้มเทียน
อา
นะฮะต้มเทียนเสร็จก็มีควัน
ซึ่งเป็นควัน
เกิดขึ้น ซึ่งควันเนี่ยมีทั้งจากเตาถ่านเตาแก๊สก็มี
เออ แล้วก็ตัวเทียนเอง
แล้วขโมงเลยฮะแล้วก็ตัวน้ำเทียนที่ผุดขึ้นมาปรากฏว่าถ้าเราสำรวจย้อนกลับไปดูศึกษาข้อมูลย้อนกลับไปพี่น้องประชาชนที่ทำกลุ่มนี้ชาวบ้านที่เขาทำเรื่องนี้และใช้การเขียนเทียนเนี่ยครับใช้การต้มเทียนแบบเดิมมาใส่ปากกาต้องลงไปตักนะฮะร้อนๆแล้วก็ขึ้นมานั่งเขียน
เออ ขึ้นมาระเหยขึ้นมา อืม
ให้ทันเวลาแล้วก็วิ่งกลับไปตักใหม่
ก่อนที่มันจะแข็ง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนทำก็ต้อง
อา
ภาวะพะวงกับเรื่องนี้และขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องตั้งเตาใกล้ๆ
อืม
ปรากฏว่าทั้งถุงลมโป่งพอง
อ๋อ
หลอดลมอุดกั้นโรคประจำตัวเกิดทั้งนั้นเลยครับเกิดโรคปอด
ครับ
บางคนเป็นมะเร็งต่อไปอีกเพราะมันเทิร์นไปมันวิวัฒนาการไปได้
อืม
เนี่ยเขาก็ทุกข์ทรมานนะครับเพราะงั้นคนทำงานเนี่ยก็เกิดสภาพนี้เราเห็นชาวบ้านเนี่ยรายได้ดีจริงนะแต่ว่ามันมีโรคตามมา อันที่สองเนี่ยเฮ้ยทำไมมีแต่ป้าคุณป้าอายุมากที่ทำและเด็กๆสาวๆในหมู่บ้านทำไมทำไม่ได้
อืม อืม
เพราะว่าอะไรครับขั้นตอนเหล่านี้มันต้องใช้ทักษะมากแล้วมันยุ่งยากนะครับขณะเดียวกันเขาจะไปสอนคนอื่นเนี่ยก็ยาก
ใช่เพราะว่านอกจากต้มแล้วเอามันมาใส่แล้วต้องรีบเขียนให้ทัน
รีบเขียนเสร็จกลับไปตัก
ไม่งั้นก่อนที่จะแข็งแล้วก็ใส่เข้าใหม่อา
กลับไปตั กวนอยู่อย่างเงี้ยครับผ้าผืนหนึ่งนี่โอ้เหนื่อยมากโพสขั้นตอนเหล่านี้เยอะมากและเสี่ยงด้วย
ครับ อืม
และเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็มาฝึกอบรมกันไม่ได้ยาก
อืมในความอืม
ในความเป็นเรื่องเรียกว่าขั้นตอนการทำเนี่ยค่อนข้างยาก
ครับ
เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่มีคนมาสืบทอดเราว่าโอ้นี่เป็นปัญหาสำคัญเลยนะถ้าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยกรมวิทย์บริการ เราจะช่วยยังไงก็กลับมารวมกลุ่มกันทีมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ดีนะฮะไม่ใช่เป็นคนกลุ่มเดียวเขาไปรวมความหลากหลายของในกรมมาเลย
อืม ครับ
แล้วเราก็ที่กรมเราก็มีจัดประกวดมีอะไรเงี้ยส่งเสริม นะครับคนได้รางวัลพอเขากลับมาคิดเนี่ยก็ออกมาเป็นภาพเหมือนรูปปากกาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ถ้ามีภาพปากกาก็
อันนั้นปากกานั้นไม่ต้องใช้เทียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับคืออย่างนี้ปากกานั้นใช้ไฟฟ้า
อ๋อ
จากที่ความร้อนเราใช้ไฟฟ้าเสียบปลั๊ก
ครับ ครับ
ขณะเดียวกันหัวเป็นทองแดงเหมือนกันแต่ทรงปากกาเนี่ยเป็นพลาสติกอย่างดี นะครับเรียกว่าเป็นวัสดุที่มันมีความคงทน
อืม แล้วในนั้นมันยังมีเทียนอยู่ไหมครับหรือว่า
ในนั้นเราใช้เทียนแท่งอะ พอง่ายเลยเราก็วิจัยออกมาเรียกว่าใช้ทางวิทยาศาสตร์เราสามารถทำเป็นแท่งได้นี่ทำไมต้องไปเหลวๆอ่ะพอทำเป็นแท่งก็เหมือนสอดไส้ปากกา
อ๋อ อืม แล้วค่อยมาเผาให้มันเยิ้มออกมา
ครับ สอดก็คือสอดไส้ปากกา
ครับ
ออกมาเนี่ยปรากฏว่า ใช้ได้ดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ปลอดภัยและที่สำคัญคือเด็กรุ่นใหม่เนี่ย คุณป้าคุณแม่รุ่นอายุมากหลายท่านก็มานั่งสอนเด็กเลยเด็กก็ฝึกวาดในกระดาษก่อน
อ๋อเพราะว่ามันไม่ต้องเร่งทำก่อนเทียนจะแข็ง
ไม่ต้องฮะทีนี้เขาก็
แบบเดิม
ใช้แบบเดิมมันสอนไม่ได้
อาเพราะมันต้องเร็วมาก
อันนี้เขาก็ค่อยๆสอนก็มีเด็กรุ่นใหม่เกิดขึ้นอีกเรียกว่าเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนละพอ
อืม
มีคนเนี่ยมีความรู้มีความสามารถเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับขณะที่เมื่อมามองความปลอดภัยนี่แน่นอนฮะไอ้ความเสี่ยงทางโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยหายหมดเลย
อืม ครับ อืม
อีกมุมหนึ่งที่นอกจากความปลอดภัยสร้างคนได้แล้วเนี่ย คุณเลิศรัตน์ฮะพี่ใหม่ฮะแล้วกับพี่น้องประชาชนทำได้เร็วขึ้นเท่านึง
อ๋อเหรอครับ
ก็คือลดเวลาลงครึ่งหนึ่ง
อาเพิ่มประสิทธิภาพเลยแหละ
ครึ่งหนึ่งไม่ว่าเลยนะฮะยังสามารถทำงานในเวลาครึ่งหนึ่งที่ลดเนี่ยทำเบิ้ลได้เท่าหนึ่งคือเดิมทำได้1ทำได้2
อืม
2ลดลงครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับโอ้กำลังการผลิตเนี่ยเขาเพิ่มมหาศาลเลยรายได้เนี่ยยกระดับขึ้นมาอีก 40,000 บาทต่อครอบครัว
โอ้เยอะ
ต่อเดือนนะฮะเยอะมากนะครับ 40,000 บาท
และแถมไม่เป็นมลพิษ
ไม่เป็นมลพิษครับแล้วก็
สุขภาพไม่เสีย
ออเดอร์ต่างประเทศมาออเดอร์ต่างถิ่นมาเขาสามารถ มีการผลิตที่ชัดเจนได้ด้วย handmade นะฮะด้วยการหัตถกรรมที่ใช้มือเนี่ยฮะนะครับปรากฏว่าทำได้เพิ่มปลอดภัย ใช้เวลาน้อยรายได้ต่อครอบครัวเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ 40,000 บาท
อืม
ซึ่งจากเดิมจะเลิกทำกันอยู่แล้วเพราะไม่ไหว
อืม
ต้องบอกว่าโอ้โหลำบากเหนื่อย
เพราะว่ามันถ่ายทอดยากเพราะมันต้องเร็วมาก
ถูกครับแล้วก็พอทำไปทำไปไม่สบาย
แถมยังเกิดมลพิษอีก อืม
ไม่สบายก็ไม่มีแรงทำละ
ครับ
คนมีฝีมือก็ทำไม่ได้ นะครับปรากฏว่าเพิ่มขึ้นมา ครอบครัวหนึ่งเนี่ย40,000 บาทเบิ้ลขึ้นมานะฮะจากเดิมซึ่งอาจจะได้ไม่มากอาจจะได้10,000 20,000อันนี้ขึ้นมาถึง 40,000 บาทเนี่ยเรามีอยู่ไม่ต่ำกว่า1,000 ครอบครัว
อืม
1,000 ชุมชนอย่างน้อย
ครับ
ก็ปรากฏว่าลองคูณดูสิครับ 40,000 ปีหนึ่ง 480,000 คูณได้1,000
อืม
มูลค่าทางเศรษฐกิจขึ้นมาทันทีกว่า500 ล้านบาท
ผมว่า มูลค่าทางเศรษฐกิจก็เป็นอันหนึ่งแต่ว่าผมว่าความรายได้ของประชาชน
ครับ แต่อันนี้สำคัญกว่านะครับเพราะว่าอยู่ดีกินดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีปลอดภัยมีความสุข
ต่อครอบครัวสำคัญกว่าเยอะ อา ครับและแถมยังปลอดภัยด้วยอา
แล้วก็เกิดความยั่งยืนนะครับตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ของ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9อันนี้เกิดขึ้นชัดเจนเลย
ในหลวงร9 ครับ อืม
นะครับแล้วก็ตรงกับรัชกาลที่10ที่ท่านให้สืบสานต่อยอด
ครับ
นะครับอันนี้คือความ ผมเรียกว่าเป็นความภูมิใจ
อืม
ก็ยังบอกกับน้องๆนักวิทยาศาสตร์ว่าพอเขาเห็นความสำเร็จเขาเห็นชาวบ้านมีรอยยิ้มมีความปลอดภัยโอ้มันมีคุณค่าฮะ
ครับ แน่นอน ทางจิตใจแน่นอน
ครับจากเดิมที่เขานั่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ
อืม
วันๆก็ตรวจไปตรวจไปเย็นก็เสร็จตรวจกลับบ้านตรวจเสร็จกลับบ้าน
คือพูดง่ายๆของเดิมก็ไม่ได้ทิ้งแต่สร้างของใหม่ขึ้นมาเออ
ไม่ได้ทิ้งแต่ของเดิมเรายกระดับ ครับของเดิมเรายกระดับเป็นการกำกับส่งเสริม
ครับ
พัฒนาให้กับหน่วยงานอื่นทำละแทนที่เราจะทำเองแต่หน่วยงานเหล่านี้สามารถในปีนี้น่าจะมีมากกว่า
อืม อืม
10-12 รายการคือถ้าตั้งใจทำจริงๆพอเราเจอปัญหามาเนี่ย ประมาณใช้เวลาไม่นานครับอย่างเรื่องปากกาเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับเห็นสวยงามอย่างนั้นนะฮะแล้วก็การพัฒนาต่างๆเชื่อไหมครับเราไม่ได้ขอทุนวิจัยนะ
อ๋อเหรอครับ
ครับเราใช้เงินงบประมาณเนี่ยซึ่งเขาขอมา
ไอ้งบดำเนินการของกรมเนี่ยนะครับอ๋อ
ปกติ ใช้ 20,000 บาท ฟังแล้วไม่น่าเชื่อนะฮะ
20,000 บาทสร้างนวัตกรรมอันนี้
สร้างนี้ขึ้นมาแต่ว่าเกิดจากความพยายามความปรารถนาที่จะช่วยเหลือประชาชนอันนี้มันมีแรงผลักสูงมากแล้วทุกคนมาคิดเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะทำไปแล้วไปประกวดไปลง
อืม
paper เป็นผลงานทางวิชาการอันนี้เป็นจุดที่สำคัญที่ทำให้เกิดความสำเร็จ นะครับ 20,000 บาทเองครับผมฟังแล้วก็ ไม่น่าเชื่อนะแล้วมูลค่าสำเร็จสูงมากนะครับพอประกวดได้ชนะเลิศ ผลงานนวัตกรรมนะครับก็คือวิทยาศาสตร์สู่การดูแลประชาชน
อืม ครับ
ที่ทางกรมจัดแล้วก็ได้มีโอกาสถวายนะครับเราทางกรมได้มีโอกาสเข้าร่วมรับเสด็จกรมสมเด็จพระเทพและได้มีโอกาสกราบทูลถวายท่านในงาน
อืม
นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นความปิติของคนทำงาน นะครับและท่านก็ให้ความสนใจ น่าจะเป็น จุดที่จะขยายต่อ
ครับ
นะครับกลไกที่เราจะขยายต่องานชิ้นนี้เนี่ยแน่นอนครับมันมีประชากรที่ใช้ไม่มากเราจดทะเบียนลิขสิทธิ์นะฮะเป็นอนุสิทธิบัตรว่าไม่อยากให้ใครมาก๊อปปี้และทำให้มันต่ำลงไปหรือไม่ดีขึ้นมา
อ๋อครับ อาๆรักษาคุณภาพ
รักษาคุณภาพขณะเดียวกันเนี่ยในมิติที่เราจะให้พี่น้องประชาชนเห็นไหมรูปลักษณ์รูปแบบสวยงามมาก
อืม
นะครับก็เข้าสู่กระบวนการของมูลนิธิ
ครับ
ให้มูลนิธิเนี่ยไปดำเนินการเพราะว่าคล่องตัวกับราชการนะครับมูลนิธิส่งเสริมวิทยาศาสตร์บริการแล้วก็เกิดการผลิตแล้วก็ไปจ่ายแจก นะครับไปแจกจ่ายโดยไม่
อ๋อแจกเลยเหรอครับ
ครับโดยเน้นเราจะเน้นเบื้องต้นก็คือแจกจ่ายเลย
อืม
นะครับหรือถ้าจำเป็นต้องขายก็จะขายในราคาเรียกว่าราคาต้นทุนเลย
ครับ
ต้นทุนการผลิตซึ่งใช้กลไกมูลนิธิ
อืม
นะครับเราจะหาแหล่งงบประมาณเข้ามาสู่มูลนิธิอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเองเนี่ยตัวหมอเองอยากจะให้เห็นภาพที่ชัด
ครับ
ว่าถ้าเราทำงานเนี่ยความเป็นข้าราชการความเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐถ้าเราคิดถึงประชาชน
อืม
คิดถึงความเดือดร้อนประชาชนเป็นฐาน
พยายามแก้ปัญหาให้ประชาชน
แล้วเราเข้าไปแก้ปัญหาอันนี้จะเป็นเรียกว่าความสำเร็จที่แท้จริง
ครับ
แล้วก็ความยั่งยืน
ครับ
นะครับจึงเป็นที่มาว่าในกรอบการทำงานของกรมวิทย์บริการบอกน้องๆนะครับกรมวิทย์บริการเรานี่หมายถึงคนทุกคนเลยพลังความร่วมมือนำวิทยาศาสตร์สู่การดูแลประชาชน
ครับผมว่าความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ต้องเริ่มมาจากก้าวเล็กๆแต่ก้าวเล็กๆนี้มีคุณค่ามากกับประชาชน
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มด้วยนะครับ
ครับ
ผมว่าอันนี้เป็นแนวความคิดที่ดีมากที่อยากจะให้ทุกหน่วยงานของประเทศ
ครับ
ไม่ว่าหน่วยงานรัฐหรือเอกชน ต้องนำไปใช้แนวความคิดไปใช้นะครับคือเราจะแก้ปัญหาใหญ่ได้เนี่ยปัญหาใหญ่อาจจะมีองค์ประกอบปัญหาย่อยๆเยอะ แก้ทีละส่วนแก้เล็กๆและเมื่อประกอบกันก็จะมีผลกระทบเยอะ
ครับเหมือนเรียกว่าเราทำ small success นะครับ
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ตัวอย่างเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดี เราก็เร่งให้นักวิทย์เราเนี่ยลงพื้นที่เข้าถึงประชาชนไปเรียนรู้ไปอยู่กินกับชาวบ้านเลย
อืม อา
ลงไปช่วยชาวบ้านก่อนเพราะว่าความเป็นหน่วยงานวิทยาศาสตร์เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยหน้างานเราช่วยเขาได้อยู่แล้ว
ครับแล้วคุณหมอพอจะแชร์ได้ไหมครับว่ามันจะมีโครงการอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมอีกไหมครับ
นะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเราสร้างหน่วยปฏิบัติการนะครับเรียกว่าหน่วยผู้พันวิทย์เดิมเป็นผู้พันวิทย์เดิมเป็น
อา ผู้พันวิทย์
DSS Team คุณใหม่หรือว่าพี่น้องประชาชนจะเห็นว่าเวลาเกิด วิกฤตการณ์เกิดภัยต่างๆเกิดอะไรก็ที่เราไม่รู้เนี่ยปรากฏว่าบางทีเราแก้ปัญหาแบบไม่รู้
ครับ อืม
ผมยกตัวอย่างหนึ่งที่น่าทึ่งนะฮะลงไปดูปรากฏว่าคลองเนี่ยเปลี่ยนเป็นน้ำสีชมพู
อืม
คลองเปลี่ยนเป็นสีชมพูเลยนะครับ ชาวบ้านบางคนก็บอกว่าสงสัยโรงงานเนี่ยเอาสีมาทิ้ง
อืม
หรือโรงงานปล่อยสีลงมา
ครับ
หรือว่าสารเคมีแน่เลย คนแก้ปัญหาแก้ไม่ถูกเพราะว่าเราไม่รู้เหตุมันจริงๆ
แล้วสรุปแล้วคือ
พอทีม หน่วยงานเราลงไป DS หน่วยงานผู้พันวิทย์ลงไปพอไปพิสูจน์ปรากฏว่าเป็นแบคทีเรียซัลเฟอร์ตัวหนึ่ง
ครับ อ๋อ
เกิดปฏิกิริยาในน้ำแล้วเป็นสีชมพู
อ๋อ
เนื่องจากขาดออกซิเจน
อ้อ
นะครับอันนี้จริงๆเหตุการณ์ที่เกิดหลายแห่งในโลกเลยนะแต่เขาว่าแก้ปัญหาไม่ได้พอหน่วยวิทยาศาสตร์เราไปตรวจพิสูจน์ปุ๊บ
อืม ครับ คือเข้าใจผิดอะคิดว่าโรงงานปล่อยออกมา
ใช่ครับก็แก้ปัญหากันไม่จบไม่สิ้นทันที
อืม
อันนี้พอเราทราบแล้วไม่ยากเลยครับปล่อยน้ำออก
ครับ สร้างออกซิเจน
ดึงน้ำเข้า
อืม
มีเครื่องปั่นอย่างเช่นกังหันชัยพัฒนาปรากฏว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำสะอาดเลย
ครับ
ประชาชนมีความสุขปลอดภัย
อืม
หรือว่าอย่างเช่นเวลาเกิดเหตุการณ์เนี่ยสารเคมีรั่ว
ครับ
ลงในแหล่งน้ำแหล่งน้ำมาทำน้ำประปา
ครับ
โอ้เราไม่รู้นะฮะว่าจุดไหนจุดไหนเพราะว่าถ้าเหมารวมปิดหมดก็ไม่ได้
อืม ครับ
หน่วยวิทยาศาสตร์เราเนี่ยเอาเรือเรียกว่าเรือบังคับไฟฟ้าลงไปเก็บตัวอย่าง
อืม
นะครับเครื่องบินโดรนอะไรต่างๆพอเก็บตัวอย่างมาพิสูจน์เราเลยว่าจุดนี้ ปนเปื้อนสารเคมีจุดนี้ไม่ปนเปื้อน
ครับ
เราก็สามารถวางระบบการจัดการน้ำได้และแก้ปัญหาเป็นจุด
อืม
อันนี้เป็นเพียง2ตัวอย่างนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องน้ำดื่มไม่มีคุณภาพเครื่องเล่นเด็กเด็กเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
หน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์ก็คือตัวผู้พันวิทย์เนี่ยสามารถลงไปได้อันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เรามุ่งเน้นเข้าไปดูแลประชาชน
อืม โอ้เยี่ยม เยี่ยมเลยครับ
ครับ
เรามีเวลาเหลืออีก1นาทีท่านนายแพทย์รุ่งเรืองคิดว่าประชาชนควรจะต้อง มีแนวคิดอย่างไรในการปรับปรุงตัวในเรื่องนี้เอาวิทยาศาสตร์มาใช้หรือติดต่อท่านได้ยังไงบ้างครับ
ครับต้องเรียนว่าส่วนใหญ่เราสังคมเราอะนะครับเราไม่ค่อยใช้เรียกว่าเหตุผล
ครับ อืม
แต่เราจะใช้ความรู้สึกนึกคิดเห็นไหมกระแสที่ดังในโซเชียลต่างๆอะไรต่างๆใช้ความรู้สึก
อาๆใช้ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือต้องใช้กลไกทางวิทยาศาสตร์
ครับ
หรือมีหลักคิด
อืม
และขณะเดียวกันเนี่ยมันต้องเกิดการทำงานร่วมกัน นะครับหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยหน่วยงานราชการต่างๆก็ต้องลงหาประชาชน ประชาชนก็สามารถขอความช่วยเหลือได้
ครับ
นะครับอย่างวันนี้เรามีเบอร์1313หรือมีช่องทางการติดต่อที่ชัดเจน
อืม กับกรมวิทย์
นะครับติดต่อที่กรมวิทย์บริการได้นะครับในการเข้าไปเพื่อนำวิทยาศาสตร์สู่การดูแลประชาชน
ครับ อืม
นะครับมิติเหล่านี้จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย มิติทางเศรษฐกิจก็ดีขึ้นสังคมดีขึ้นคุณภาพชีวิตและความปลอดภัยดีขึ้นทั้งหมดครับเพราะว่าเราอยากพัฒนาประเทศเนี่ยสู่การพัฒนาตามยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ
ที่ยั่งยืนเช่นการสร้างความมั่นคงเพิ่มความสามารถในการแข่งขันสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับลดความเหลื่อมล้ำมีระบบบริหารจัดการที่ดีรวมถึงที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาคนเนี่ยแหละครับ
ครับ
นะครับแต่ละเรื่องต้องเน้นการพัฒนาคนเพราะว่าเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนครับ
ครับเขาต้องขอบพระคุณคุณหมอมากครับ ผมว่าวันนี้เราได้รับประโยชน์อย่างยิ่งนะครับจากนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาตินะครับวันนี้เวลาของรายการ คิดเพื่อชาติก็ได้หมดลงแล้วนะครับผมต้องขอบพระคุณคุณหมออย่างยิ่งที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับมาให้สาระความรู้แนวคิดหรือรวมถึงการถ่ายทอดประสบการณ์และวิธีการคิดนะครับที่เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับกับท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งท่านสามารถติดตามรายการคิดเพื่อชาติได้ในทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์นะครับเวลา 20:30 ถึง 3 ทุ่มนะครับทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision 784 True ID และรับชมย้อนหลังได้ในทุกแพลตฟอร์มของ TNN นะครับผมเลิศรัตน์ รัตนานุกูลนะครับและก็นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ ท่านเป็นอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการก็คงต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ